อันนี้ประเด็นหนึ่งเนาะ อีกประเด็นหนึ่งคือสำหรับใครที่ต้องดูแลผู้ป่วยซึมเศร้า หรือว่าอยู่ใกล้ชิด อาจจะเป็นแฟนหรืออาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกคือคุณต้อง ศึกษาข้อมูล หาความรู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าให้เยอะ มากๆเยอะกว่าตัวผู้ป่วยเองอีก เพราะว่าบางครั้งเนี่ยต่อให้ผู้ป่วย มีความรู้ความเข้าใจแต่พอถึงเวลาอาการ มันมาเนี่ยสติสัมปชัญญะเขาอาจจะ สู้อาการโรคไม่ได้ เขาอาจจะเอาสิ่งที่รู้เนี่ยมาทำไม่ได้นะอันนี้ผมเข้าใจนะผมก็เป็นคนก็คิดว่าตัวเองรู้เยอะแต่เวลาอาการมันมาจริงบางทีมันก็บังคับตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนที่ดูแลหรือผู้ป่วยเนี่ย ต้องยิ่งศึกษาจนคุณอาจจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยแหละนะจะต้องทำยังไงว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะต้องแก้ยังไงจะต้องแนะนำยังไงนะครับและที่สำคัญคือ คุณต้องลบให้เร็ว เวลาคุณ ได้รับพลังลบแน่นอนผู้ป่วยเขาปล่อยพลังลบให้คุณอยู่แล้วเวลาคุณได้รับพลังลบมาคุณต้องถ่ายออก ให้เร็วที่สุดครับคุณต้องเข้าใจว่านี่คืออาการป่วยของเขา คุณอย่าไปเก็บมาคิด แน่นอนคุณจะเหนื่อยคุณจะรู้สึก แย่ แต่คุณรับมาเสร็จปุ๊บคุณปล่อยครับคุณปล่อยต่อคุณทิ้งไปเลย อย่าเก็บไว้ ไม่งั้นจะกลายเป็นคุณจะแย่ซะเอง แล้ว ถ้าวันไหนคุณเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆคุณรีบปรึกษาแพทย์นะในขณะที่คุณยังไม่ถึงขั้น ป่วย คุณยังอยู่ในการที่จะ ดึงตัวเองกลับมาได้ ไวกว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็น แล้วมันจะยิ่งไปกันใหญ่คุณนึกถึงผู้ป่วย แล้วคนดูแลก็ป่วย ต่างคนต่างป่วย มันจะบันเทิงเอานะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทั้งคนที่ป่วยอยู่และ ยังไม่ป่วยอย่าเป็นเลยฮะมันทรมานใครที่กำลังจะหายก็ยินดีด้วยฮะ พบกันคลิปหน้าครับ